ไอ้เหี้ยไผ่เพื่อนมาอยู่ทุกรอบทิศเลย
ไอ้ตาอุ้ยแตกอุ้ยแตกตีอุ้ยแตกดิ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
อย่าตู้ตายหนึ่งไผ่
กูจะตายตัน
ไผ่มีตัวเดินตัวตัว นูเจ็ดเจ็ดตัวตัว ระวังระวัง
มึงยิงข้างบนดิยิงข้างบนดิยิงข้างบนดิ
ทำที่หน่อยได้ปะเดี๋ยวมันมันลงหลังมันลงหลังเปล่าวะ
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งตาย
หนึ่งหนึ่งจิ้มสวย เลขไหนเลขไหนบอกไหนเลขไหนบอกไหนเลขไหนบอกไหน
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเลขไหนอีก
ตันนะกูตันไปสู่นะกูตัน
ตายตายตายหมดตายหมดตายหมดบนลิฟต์บน จอดลิฟต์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 
เหลือตัวนึง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
ไหนวะ หมดแล้วหรือเปล่าเก็บยัดตู้เลยยังอยู่เจ็ดแปดยังอยู่เจ็ดแปดยังอยู่ มันโดดมันโดดมันโดดโดดเปล่าวะมันโดดไปแล้วเมื่อกี้ ไอ้ตันมันโดดไปแล้วตัน โดดฝั่งหลังนู่นฝั่งข้างๆนู่นเมื่อกี้
โอ้ยเก็บเซ็ตกูไปหมดเลยเหรอ
โดดฝั่งข้างๆเมื่อกี้มีตัวโดดฝั่งข้างๆไป
อยู่ไหนหาดิ
โดนกูหมดอ่ะ
ไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย Slowly, slowly. อยากจะบอก ทุกสิ่งที่มึงยินดีตอนที่มึงได้รับ ก็ต้องเตรียมใจยอมรับถ้าหากมึงสูญเสีย ไม่มีใครรู้หรอกว่ากูยอมทิ้งสิ่งสำคัญเพื่อเดินหน้ามากี่ครั้งแล้ว มึงไม่รู้หรอก
ยันไว้ดิ
Yeah.
ยันไว้ยืนยันไว้ตัวนึง
ทำไมผู้คนถึงมองกูบ้า ทำไมคนรอบๆถึงมองแล้วบอกตัวเองว่าไม่มีค่า ถ้าเกิดเลือกที่จะเป็นเหยื่อคือยอมรับกับการโดนมันล่า Reminiscing with my bro กูยังคงคิดถึงมึงไอ้ต้า กูเคยจมอยู่กับอดีต กูเลยเลือกเดินไปข้างหน้า หาเงินใช้อยู่เป็นประจำ ก็เพราะเพื่อวันสำคัญข้างหน้า ไม่เคยโกงกันหรอกที่สูง กูมาจากจุดต่ำอยู่ข้างล่าง ใช้ชีวิตกับปัจจุบัน ไม่เคยหันหลังให้คนข้างๆ ยังต้องโอนให้คนที่บ้าน เพื่อนพี่น้องกูต้องมีใช้ เงินเป็นล้านหมุนในบัญชีเพราะพวกกูหาเงินกันโคตรไว ชีวิตนี้มันเสี่ยงทุกวันเหมือนทอยลูกเต๋าอันบัวไดอยากจะเทียบส้นตีนกับกู แต่เท้าของเรายังคนละไซส์รองเท้าที่กูเลือกจะสวมคือไซส์ที่มึงยังไม่เคยใส่ กูได้ออกไปทุกทุกๆที่ในที่ที่มึงยังไม่เคยไป มึงเป็นกบอยู่ในกะลาไงพวกมึงเลยไม่เคยเข้าใจ ตามหาเงินแบบมาราธอนพวกกูไม่มีกันหรอกเส้นชัย <laughs> ใครกันแน่ที่หลอกตัวเองไอ้เหี้ย กูไม่สนหรอกว่ามึงจะมองกูดี หรือว่ามึงจะมองกูร้าย กูสนแค่ครอบครัวกูต้องมีกินพี่น้องกูต้องมีแดก <laughs> กูสนแค่นั้นนะ
หนึ่งเสียงดัง
Yeah yeah ไม่มีใครเชื่อกูเลยสักคนตอนนี้เพลงที่พวกมึงเหยียดมันสามารถทำให้กูไม่จนหาให้แม่เพิ่มอีกสักแสนรองเท้าแพงๆให้หลานสักคนชีวิตข้างถนนแบบนี้กูบอกกับเพื่อนว่าจะไม่ทนมาจากข้างล่างกูบอกตลอดว่ากูจะขึ้นกันไปข้างบนถึงแม้จะเหน็บถึงแม้จะหนาวถึงแม้ว่าปากกูจะไม่บ่นพร้อมจะเจอกับอุปสรรคถึงแม้จะผ่านมาสักกี่ฝนเดินอยู่ในหัวกูอยู่ตลอดว่ากูนั้นจะไม่กลับไปจนกูรู้อยู่แล้วถ้าเกิดเราเริ่มจะทำมันไม่มีคำว่าสายสิ่งสำคัญมันอยู่รอบๆตัวมึงกันเองนั่นแหละไอ้ควายมองหาความสุขที่ปลอมๆมีแต่มึงเองนั่นแหละจะตายบอกไปแล้วว่ากูไม่สนถึงคนเขามองว่าพวกกูร้ายเพราะกูสนแค่เงินไปฝึกทุกๆคืนที่กูต้องได้ส่วนแค่คนที่กูเคารพส่วนแค่คนที่กูต้องไหว้ส่วนแค่เพื่อนที่อยู่กับกูตั้งแต่วันแรกบามาซ้ายสนใจในแบงค์ธนบัตร right now I'm feeling losing my mind
ลงมาก็ได้เล่น
เลขอะไร เลขอะไรตีไป
เฮ้ยนั่งทำอะไร
หายไปไหนครับหายไป
ไม่รอดละไอ้เหี้ยถ้าอย่างเงี้ย ต้องยอมยอม ไอ้เหี้ย แม่งสุดตีนจริงนะเว้ยไอ้เหี้ยกูบอกให้